เดี๋ยวนะไก่จองเอาหมวกหมวกฟ้าใสอะเหมือนพี่เมียไม่ได้
แก้วนี้ล่ะ
ไม่น่ามาบอกเนี่ย
เขาไม่เมียหมวกไปไหนลูก
เอาเต้นนี่นี่เต้นเต้นนี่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 
นี่เปลี่ยนหมวกไหมลูก
เอาก็ลองดูนะถ้าไม่ลองไม่รู้ไง
เอาแก้วเดียว
เอานั้นเหรอ แก้วเราอยู่รถมียัง
แกะแล้วก็วางแล้วก็ไปหยิบกินเอง
เขาเขา
พี่ถามว่าแก้วเดียวแจกไหม
ถึงสวนแล้วนะคะทุกคนดูทุกคนเต็มไปหมดเลย เราก็จะเต้นกัน
เออกินวันมันอันมาเดี๋ยวอยู่เพื่อนค่ะ
แต่ตอนนี้เราค่อยเต้นกันนะคะ เราจะไป
อยู่เพื่อนนั้น
คะเท่ไหม
ชักจะรู้อารมณ์นี้
พี่เนี่ยพร้อมยัง
บอล
ไปเลย
เออไม่เป็นไรหรอกมาถึงแล้วใจเย็นๆโอ้จะขับใช่ไหมคะ
ยายเท้าเข็นมา
เอาขึ้นขึ้นเดี๋ยวยายยายเท่าพาขับเออ
ไปเลย
ยังยังยังไม่ไปลูก
เขารอมาทั้งวันแล้วก็ตามใจ
มาอัดวิดีโอนะ นั่งพี่เมียจะแสดง
พี่เมียนั่งแล้ว
นั่งทางนู้น ขึ้นนู้นลูกบักอันนี้ขึ้นรถซาเล้งนี่เจ็บขึ้นนี้นะฟ้าใสก็นั่งแต่นะยายเท่าเลย
คนลากลากตลอดว้ายแค่ไปที่รถดิลเลอร์นะเฮ้ย
หลานอยากขี่รถศูนย์หกหนึ่งสี่
ขาซาเล้งหนึ่งนี่จ้า
หนึ่งเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยว
บายบาย
ขับมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพันแห
ตัวใหญ่มากเลย
พัน โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีสองตัวเมื่อกี้มันไปตัวหนึ่งอ่ะ
เอาอุ้มไว้อุ้มกับแหนะอุ้มทั้งแหเลย
เออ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 
อุ้มทั้งแหอุ้มทั้งแหโอ้
โอ้ ย
ยถ่ายรูปถ่ายรูปพี่เมียจับนู่นลูกจับลาวจับลาว จับลาวเลย โอเคต้มน้ำปลาร้า
มีปลาดุกด้วยเหรอ
นี่
นั่น
โอ้จับเป็น
อุ้ยปลาดุกนา
โอ้ย
ไหนอ่ะโอ้อย่างดีเลย
เก่งงั้นอ่ะ
นั่น
ไปไปเอาขึ้นข้างบนเลยหอบขึ้นหอบขึ้น มันจะไป
โอ้ยเป็นญาติผมไม่ได้กิน
หอบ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 เงินเนาะ
อืม
ลากขึ้นไปดิ มาขึ้นไปตรงนู้น
เก่งแน่เนอนเราเคยฝังเห
จับไว้นะจับไว้นะ
ก็ใส่ลงไปกับพี่ตองเปล่า
เอาวางนี่ก่อน
แล้วไต่มาเร็ว
วางนี่ก่อนวาง
ไปเร็ว ไปเร็ว เดี๋ยวให้พี่โน่รับ ไปเร็ว
ได้จับปลาดุกอ่ะ
พี่โน่ช่วยหนูหน่อยนะ
โห
โอ้โห
นึกว่าได้
ปลาดุกตัวใหญ่มาก
ปลามีอย่างมันเลยกินยาก
เอ้า
ไม่ได้เอาปลาดุกมาปล่อยใช่ไหม
ผู้สาวผู้สาวไม่มาเหรอ
บ่
ผสม
โอ
ไม่ได้เอาป้ลาดุกมา
ย
ไม่มาเสิร์ฟเลยเนี่ย
ปล่อย
ถ้าพี่เจ้าเป็นแฟนนี่ก็โอตาย
ปลาดุกนะ
บ่
ตัวใหญ่เนาะ
กินได้
พี่เมียมาเร็ว
คนแห้งอร่อยเลยเนี่ยสุดยอดเลย
ไม่กล้าลง
เอาเองกันนะ
อ้าวนะคะเช็ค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 เราอยู่ที่ทุ่งนาเรากำลังกินข้าวนะคะ
กินข้าวกับอะไรคะ
ข้าวปลาปลา
ปลา ปลาเผา
ใช่ทุกคนเราไปจับปลาแล้วก็กินปลาเผาอยากกินปลาดุกมันมีนะ แต่ว่า
ปลาดุกมีไหมคะ
มีค่ะ แต่ว่ามันอยู่ไหนอ่ะอยากกินอยู่แล้ว ไปกินอาหารก่อนนะ
เอาเดี๋ยวนี้ข้าวกระดูกเขาเนี่ย.